ทำทุกวันให้สดใส สร้างความมั่นใจด้วยลมหายใจหอมสดชื่น หากคุณเป็นหนึ่งคนที่หมดความมั่นใจ เพราะกังวลกับปัญหาช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นฟันผุ ปัญหากลิ่นปาก คราบพลัค คราบหินปูน โพลีเฮิร์บมีทางออก Monice' toothpaste ยาสีฟันสารสกัดสมุนไพร ที่คัดสรรวัตถุดิบสมุนไพรจากธรรมชาติ คิดค้น และพัฒนาเพื่อทุกความต้องการของช่องปาก ก้าวไปอีกขั้นกับยาสีฟันสารสกัดสมุนไพร ด้วยออร์แกนิกฟลูออไรด์ที่ปกป้องฟันได้ยาวนานกว่าฟลูออไรด์ทั่วไปถึง 4 เท่า เพิ่มการสะสมของฟลูออไรด์บนผิวฟัน ป้องกันการสูญเสียเนื้อฟันได้ยาวนานถึง 8 สัปดาห์ ยับยั้งการสะสมของแบคทีเรียบนผิวฟัน และยังยับยั้งการสร้างกรดทำลายฟันจากแบคทีเรีย เสริมประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ประกอบไปด้วย สารสกัดจากมะรุมที่ช่วยลดการอักเสบ จึงป้องกันเลือดออกตามไรฟัน สารสกัดจากทับทิมที่ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดคราบหินปูน สารสกัดจากใบฝรั่งที่ช่วยลดปัญหากลิ่นปากที่เกิดจากฟันผุ เหงือกอักเสบ รวมทั้งกลิ่นเหล้าและกลิ่นบุหรี่ และสารสกัดจากใบข่อยที่ช่วยยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในช่องปาก จึงช่วยดูแลฟันให้แข็งแรง ยาสีฟันเนื้อเนียนนุ่มละเอียดที่ช่วยถนอมฟัน พร้อมเข้าทำความสะอาดทุกซอกฟันได้อย่างล้ำลึก ใช้เพียงนิดเดียว ก็ช่วยลดปัญหาฟันผุ ลดคราบหินปูน และบอกลาปัญหากลิ่นปาก คืนความมั่นใจทุกการใช้ชีวิตให้ทุกคนในครอบครัว ปกป้องฟันขาวอย่างมั่นใจ สร้างรอยยิ้มสดใส ลมหายใจหอมสดชื่น ด้วยยาสีฟัน Monice' toothpaste โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน